สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกสำหรับการสรุปเลขของงวดวันที่ 16 เดือน 3 ปี 2565 นะครับ สำหรับสมาชิกที่หลุดจากห้องไปก็แอดไลน์มาที่เดิมนะครับแอดไลน์มาที่เดิม นะพร้อมทั้งยืนยันตัวตนนะครับ เราก็จะพา เข้าไปที่กลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ต้องการสมัครสมาชิกรายปีนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ รับเลข 24 งวดนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ และต่อไปนะครับพี่ต้อมคิดว่า พี่ต้อมอาจจะทำคลิปให้ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ ท่านที่อยากจะดูคลิปก็ช่วยสนับสนุนค่าสมาชิก อย่างเช่นว่า เดือนละ100อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเดือนละ100หรือ150หรือ200อะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะ เข้ามาดูคลิปของพี่ต้อมนะเป็นกำลังใจให้บ้างนะครับนะ จะได้มีค่าน้ำร้อนน้ำชานะจะได้มีมันสมองมาคิดเลขดีๆให้เพื่อนๆสมาชิกดูกันนะครับแต่สำหรับท่านที่ต้องการสมัครรายปีนะครับปีละ 1,000 บาทแอดไลน์มาที่เลขเด็ด79เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เลขของเราก็นะอย่างที่บอกแหละ นะส่วนใหญ่ก็หนักไปทางเข้านะไม่ค่อยหลุดหรอกเลขนะก็ดูกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะพูดมา 5-6 ปีแล้วตั้งแต่ทำคลิปมาก็ยังพูดเหมือนเดิม นะครับ นะก็ทำอยู่แนวนี้แหละทำอยู่แนวเดียวไม่เหมือนใคร นะครับทำอยู่แนวนี้แหละ อย่างน้อยๆก็ให้ท่านดูเป็น ข้อมูล นะให้ท่านดูเป็นข้อมูล ส่วนต่อไปเนี่ยถ้าพี่ต้อมจะ เปิด ให้ดูเฉพาะสมาชิกก็ ท่านก็เสียเงินแค่นิดหน่อยนะครับเดือนนึงอาจจะ100หรือ200บาทอะไรเงี้ยนะ ต่อเดือนนะเพื่อเข้ามาดู เนี่ยแหละคลิปวิดีโอคลิปพวกนี้นะ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะจัดการเมื่อไหร่นะครับนะตอนนี้ก็ดูฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับนะถือซะว่า เป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาให้พี่ต้อมแล้วกันนะไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับนะ นะค่ามันสมอง ค่าความคิดนะ อดหลับอดนอนคิดเลขมาให้ดูนะช่วยกันอุดหนุนช่วยกันสนับสนุนบ้างมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ นะครับ อย่าลืมนะข้อมูลของเราก็ ค่อนข้างดีแหละ นะ ค่อนข้างดีแหละก็ไม่ได้ เลวร้ายอะไรนะครับข้อมูลค่อนข้างดี ปีหนึ่งก็ สถิติก็เข้ามากกว่าผิดนะครับบอกกันตรงๆนะครับนะเราก็ทำมา 5-6 ปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็บางท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาก็อยู่กันยาวเหยียดกันเลยนะครับนะ อยู่กันยาวๆนะครับนะ ก็ว่ากันไปช่วยๆกัน นะครับ เนี่ย รับสมัครสมาชิกตลอดชีพโอ้โหตอนนั้นนะจ่าย 3,000 บาทโอ้โหนี่ต้องให้เลขกันอีกกี่ปีไม่รู้โอ้โหน้ำลายเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย นะครับนะ จริงๆแล้ว 2-3 งวดนี่ก็คุ้มแล้วจริงๆแล้วนะ นะค่าสมาชิก 1,000 บาทหรือ 3,000 บาทเนี่ยโอ้ท่านอยู่ปีนึงก็คุ้มแล้ว บางคนนี่ก็หาว่าปิดห้องหนีอะไรมั่งอะไรมั่งจริงๆแล้วไม่ได้ปิดห้องหนีเลยนะบอกตรงนะมันมีคนมาลบห้องนะมีคนมาก่อกวนนะครับ มีคนมาก่อกวนมาลบห้องของพี่ต้อมนะครับลบไป2ห้อง3ห้องแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าใครนะครับนะมีมือดีเข้ามานะครับมาปิดห้องลบห้องพี่ต้อม 2-3 เที่ยวแล้วนะครับนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเที่ยวนี้ถ้าเกิดว่าห้องหายอีกก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับนะไม่รู้จะทำยังไงแล้วบอกตรง พยายามทำให้ดีที่สุดเต็มที่แล้วนะครับนะแต่มีคนไม่หวังดี ที่มาทำลายก็ ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับก็แก้ไขกันจนสุดความสามารถแล้วบางคนที่เข้าใจหาว่าปิดห้องหนีไม่มีนะครับคนอย่างผมไม่เคยปิดห้องหนีใครหรอกนะครับมีแต่ คนมาทำลายห้องของเราเข้าใจไหมครับ โอเคนะหวังว่าเข้าใจกันตามนี้นะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ